ทำบุญถวายสังฆทานเชิญด้านนี้เลยครับชุดละหนึ่งร้อยบาท
เจอกันอีกแล้วครับกับฟ้าน้อยพาเที่ยวนะครับวันนี้ฟ้าน้อยพาเที่ยวมากราบไหว้หลวงพ่อโสธรนะครับที่ ฉะเชิงเทรานะครับที่วัดหลวงพ่อโสธรนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในบรรยากาศข้างในกันจะเป็นยังไงครับวันนี้คนเยอะมากครับ วันนี้เป็นวันพระนะครับวันมาฆบูชาครับวันนี้คนเยอะมากๆเลยครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะครับ เดินเข้ามาข้างในก็มาบูชาดอกไม้นะครับ ดอกไม้ทางวัดจัดไว้ให้ คนที่มาสักการะหลวงพ่อโสธรก็ทำบุญนะครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างในนะครับ เข้าไปข้างในกันได้เลยครับ วันนี้คนเยอะมากๆเลยครับ วันนี้คนมาเยอะมากเลยนะครับ บรรยากาศ ที่วัดหลวงพ่อวันนี้วันมาฆบูชานะครับ คนเยอะมากๆครับ ทุกคนรู้ไหมครับว่าองค์จริงหลวงพ่อตั้งอยู่ตรงไหนครับ องค์จริงจะตั้งอยู่ตรงกลางนะครับ บางคนก็ไม่รู้นะครับว่าองค์จริงอยู่ตรงไหนครับองค์จริงตั้งอยู่ตรงกลางนะครับ พระอุโบสถหลังนี้สร้างด้วย สวยงามมากๆนะครับ ประติมากรรมสวยงามมากๆครับ ใครที่ไม่ได้มาก็ ติดตามช่องฟ้าน้อยได้นะครับจะได้เห็นไปพร้อมๆกันจะได้สักการะหลวงพ่อไปพร้อมๆกันนะครับ วันนี้คนเยอะมากๆนะครับ ดูรอบๆไปด้วยกันเลยนะครับ ใครที่ไม่ได้มานะดูคลิปนี้ก็เหมือนได้มานะครับ กราบไหว้ถวายหลวงพ่อไปด้วยกันเลยนะครับทำบุญ ถึงไม่ได้มาก็เหมือนมานะครับถ้าได้ดูคลิปนี้ครับ วันนี้คนเยอะมากครับ ไปพาเดินรอบๆนะครับ เดินดูรอบๆไปด้วยกันเลยนะครับ ดูครับคนเยอะมากๆเลยนะครับวันนี้ครับ เป็นวันพระนะครับ ตามจริงแล้วที่วัดนี้ก็ ถึงไม่ใช่วันพระคนก็เยอะนะครับ ขอพรหลวงพ่อท่าน ขอหน้าที่การงานขอประสบความสำเร็จในที่การงานการเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสุขภาพแข็งแรงขอได้หลายอย่างนะครับนับไม่ถ้วนนะครับ ไปตามผมมาเลยครับ องค์หลวงพ่อตอนที่ยังไม่ได้ บูรณะนะครับจะเป็นประมาณนี้ครับ องค์หลวงพ่อสวยงามมากๆนะครับ ไปตามผมมาเลยครับ วันนี้คนเยอะมาก ตรงนี้เป็นข้างหลังนะครับมุมมุมมุมด้านหลังนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ขออนุญาตนะครับพี่ครับ จริงๆแล้วองค์หลวงพ่อองค์จริงนี้ตั้งอยู่ประดิษฐานอยู่ตรงไหนครับ
องค์องค์หน้าองค์หน้านะ
องค์แรกหรือเปล่าครับ องค์หน้าองค์แรกเลยครับใช่ไหมครับ
เนี่ยขององค์สูงสูง
สององค์สูงๆองค์องค์อยู่ข้างหน้าใช่ไหมครับคือองค์จริงนะครับ บางที เอฟ ซี ถามมาก็อยากจะบอก เอฟ ซี ไปด้วยเลยว่าองค์จริงอยู่ข้างหน้าเนาะ
ใช่
แต่ถ้าเป็นแต่ก่อนนี่จะมีสามองค์เนาะ
ใช่ใช่
ตามที่ผมเคยมาจะมีสามองค์แต่ตอนนี้เอาออกไปองค์หนึ่งแล้วเหลือสององค์ที่ว่าอยู่ตรงกลาง
มาแล้วทีแรก องค์นี้ประธานองค์ใหญ่ประธาน
องค์ใหญ่เป็นเป็นองค์ประธานแล้วก็องค์จริงนี่จะเป็นอยู่ข้างหน้า
องค์หลวงพ่อโสธร
หลวงพ่อองค์องค์หลวงพ่อโสธรองค์จริงอยู่ข้างหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่และองค์นี้ก็
อืม
นู่นนี่อะไรของท่านบริวาร
เอาองค์รอบๆก็เป็นองค์บริวารใช่ไหมครับ
ก็มีองค์ หมอยางหมูยางอะไร
อืม
อ่านดูมือก็อ่านก็มี
ครับผมครับผม ก็คือองค์จริงก็คือยังอยู่ข้างหน้าเนาะ
ครับ
วันนี้คนเยอะนะ วันพระคนเยอะ
วันหยุดแต่โดยมากจะเยอะ
ใช่แต่จริงๆก็เยอะทุกวันแหละตามที่ผม
วันธรรมดา
ก็ก็พอก็เยอะก็เยอะ
ไม่พอเยอะว่าไงเยอะ
ครับผม ขออนุญาตนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
มีวางให้มันสวยๆเหมือนหน้าตา
จริงๆแล้วองค์ก็องค์จริงนะครับจะอยู่ข้างตรงกลางนะครับองค์ข้างหน้านะครับเป็นหลวงพ่อโสธรองค์จริงครับ องค์ข้างหลังเป็นองค์ประธานนะครับ รอบๆก็จะเป็นพระบริวารนะครับ บางคนก็ไม่รู้ว่าองค์จริงตั้งอยู่ตรงไหนนะครับจริงๆแล้วองค์จริงอยู่ตรงกลางนะครับ ตรงกลางเลยว่าอยู่ตรงองค์ข้างหน้าองค์ใหญ่นะครับองค์ข้างหลังจะเป็นองค์พระประธานนะครับ วันนี้คนเยอะมากครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามฟ้าน้อยพาเที่ยวครับวันนี้พามา ไหว้หลวงพ่อโสธรนะครับ ก็อยากให้คนรู้นะครับ ว่าองค์จริงตั้งอยู่ตรงไหนนะครับองค์จริงจะอยู่ตรงกลางนะครับองค์ข้างหน้าองค์ใหญ่นะครับคือหลวงพ่อองค์จริงนะครับถ้าองค์ข้างหลังก็จะเป็นองค์ พระประธานนะครับรอบๆก็จะเป็นพระบริวารนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามช่องฟ้าน้อยพาเที่ยวครับวันนี้ฟ้าน้อยพาเที่ยวไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ